แต่น้องมันตอนบ่ายเนี่ย วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามเกมเรื่อย
ต่อยตามสไตล์เราไป มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธขึ้นเวทีเอาเนาะ
ๆได้ ครับ
ล่าสุดเราไปต่อยไว้ที่
ต่อยที่ล่ำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ราชเดช
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะราชเดช
ชนะราชเดชไปเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดนี้ต่อยร้อยยี่สิบสองเนาะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
เกินจุดจุดหก
จุดหกก็เหมือนมาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายร่างกายไฟนี้
ใช่ ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงเนาะตั้งแต่ราชเดชวันนั้น
สมบูรณ์ครับ
แล้วหยุดไปกี่เดือน
สามสี่เดือน
สามสี่เดือน วันนี้มามันอืดไหมคิดว่า
ผมอย่างนี้ทุกไฟต์อยู่แล้ว
ก็คือเหมือนขยับร่างกายเราซ้อมปกติแล้ว
ใช่ครับเพราะผมว่าสามสี่เดือนต่อยทีสามสี่เดือนต่อยที
อืมแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีมา
ร่างกายตอนนี้เต็มร้อยเนาะ
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
เจ้าของฉายารถสูตร
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่าย
ชัดลอย
ครับผม
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ฟ้าผ่าตลอด
ก็สี่โลสาม
ผ่านตลอดไหม
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลักเป็นร้อยบวก
สามสี่ร้อย
อ่า คนจังหวัด
กรุงเทพครับ
เด็กกทมเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวกรุงเทพเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในเต็มที่ครับ
ช่องเจ็ดเคยมาต่อยยัง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยโอ้วันนี้ในชีวิตเลยต้องมาแล้ว
ครั้งแรกครับ ครั้งแรกเลยครับ
เต็มที่แน่นอน อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีนะขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอเคอ้าวพุทธพี่เอา
โอเคสองคืนสาม
ชัดพอ ชัดพอ
เอาเลย
ชัดพอจากการมวยให้อาก่อนลูกเออ
อ่าน้ำตัวพี่หน่อย
กัดเออ
สวัสดีครับผมพุทธิพลสวนน้ำทางทีวีครับ
อันอันนี้ลง อันนี้ขึ้น
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็สามอาทิตย์กว่า
อ่าอันนี้ลง
ซ้อมอยู่ที่
รู้สึกมวยไทยครับ
อ่า ที่ไหนนี่
ที่กระบี่อานังครับ
เอาอยู่ที่กระบี่เลย
ได้โอเคครับ
ก็คือไปซ้อมอยู่ที่นู่น และอยู่ที่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมเรา
ดีลูกนะ
มีสิทธิ์ใหญ่แล้วก็พวกพี่ๆในค่ายฝรั่งตัวใหญ่ๆ
อ๋อช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ได้
สิบเก้าย่างยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบหกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์เลยครับ
ฝีมือครบเครื่องครับ
อ๋อวันนี้มาเจอรุ่นพี่นะ
ครับ
หัดพลอยไม่เคยต่อยกับพี่เขาแน่นอน
ใช่ครับ
ครั้งแรกเลย
แต่พอเดี๋ยวคุยกับอาประมาณ
ได้ศึกษาเกมต่อยพี่หรือยัง
นิดนึงขอคุยกับคน
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่เนี่ย วางเกมวางแผนไงดี
ก่อนเดินเดินหน้าหน่อยก็ได้
ก็ดูดูฝีมือครับ
สบายสบายสบาย
เหมือนต่อยตามสไตล์ไปก่อน แล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ทีเนาะล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ไหน
อ่าต่อยราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ดูนะ
ชัยทูลครับ
แปลงบ้าง
จะฟังตรงนี้ตรงนี้นะ
ชนะชัยทูลครับ
ชนะได้เลยชนะเวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยยี่สิบเอ็ด
ร้อยยี่สิบเอ็ดวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสองเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักที่สอบยัง
โอเค วันนี้เรามา
ยังไม่
ยังไม่สอบ
รู้จัก
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินนิดหน่อย
ลอยมาจากเป็นเรื่อง
ประมาณถ้าเกินเกินประมาณ
ประมาณจุดสี่จุดห้า
สวัสดีครับน้อง
ก็คือเหมือนถ้ามาเกินก็มาขยับร่างกายยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะ
เราดี
ใช่ครับ
ร่างกายไฟนี้
จะพอจะพอจะ
ก็สมบูรณ์เต็มร้อยครับ
จะพอโทร
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
จะพอคนกรุงเทพไหมลูก
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไร
ประมาณสี่ห้าโลครับ
พัดพัด
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
หลักร้อยบวกแล้วคนจังหวัด
เฟิร์สอายุกี่ปีแล้วลูก
กระบี่ครับ
ยี่หกโอ้คนเขตไหน
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องจากกระบี่และพี่น้องทั่วประเทศครับ
กรุงเทพ ดุสิตอ๋อ
วันนี้ผมจะเอาชนะทางทีวีครับเต็มที่แน่นอนครับ
เขตบางเลยดุสิตเป็นไงตอนนี้ฟิตซ้อมมาดีไหม
อ่ะวันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ